รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจเชียงใหม่ค่ะ รายการของคนเชียงใหม่เพื่อคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้การสนับสนุนแนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ สู่สายตาคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจเชียงใหม่นะคะ มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะไปดูการเตรียมงานนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ถึงการเตรียมความพร้อมที่จะมีถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ และอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปนั่นก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ มาท่องเที่ยวเชียงใหม่ สถานที่ที่ลืมไม่ได้ที่จะไปแวะนั่นก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับคุณบุญเลิศ บุรณุปกรณ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ และก็ยังอยู่กับนะคะท่านสจเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ทั้งสี่ท่านด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบุญเลิศให้ท่านสจแนะนำตัวดีไหมคะ
ครับเดี๋ยวขอให้สอบจผมทั้งสี่ท่านแนะนำตัวนะครับเริ่มจากคุณผู้หญิงก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกาเตโชลาน อำเภอเมืองเขตหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิธีรักษ์สามใจ อำเภอหางดงเขตหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมพงเดชชาวประยูรครับสจอำเภอเมือง
ท่านผู้ชายครับ
เขตสองครับ
ค่ะ
ครับท่านณรงค์
พันตำรวจโทณรงค์บุญยประภา สอบจอำเภอเมืองเขตหนึ่งครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะเมื่อต้นรายการเปิ้ลบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูการเตรียมความพร้อมนะคะ ในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วครับพืชสวนโลกแห่งนี้ครับก็เป็นสถานที่หนึ่งครับที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้เป็นล้านล้านคน
ค่ะ
นะครับเรียนครับว่าปี ห้าสี่ ปีนี้ครับผมว่าเป็นอีกปีหนึ่งครับที่เป็นปีที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่เรามีการมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กัน
ครับ
นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราดูการเตรียมความพร้อมของงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กันค่ะ ท่านผอ.มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านมนตรีสวัสดีครับท่านมนตรีครับ
สวัสดีค่ะ ผอ.
ท่านนะครับ
ไมตรีนะคะ วันนี้จะพาพวกเรามาดูการจัดงานการเตรียมงานเราไปดูไฮไลท์ทั้ง
สวัสดีครับ
สามจุด สี่ จุดกันเลยดีกว่านะคะ
เชิญนะครับ
ครับท่านหมอเชิญครับ
ไปกันค่ะ
นำไปเลยครับ ท่านผอครับตอนนี้เราเตรียมงานไปถึงไหนแล้วครับเพราะว่าดูจากพนักงานมาทำงานค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับผอครับ
ครับตอนนี้นะฮะเราแบ่งเป็นงานสองส่วนนะงานหนึ่งงานก่อสร้าง งานก่อสร้างคืองานที่จะต้อง รีบเร่งนะรู้สึกว่างานก็ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ฮะแปดสิบถึงแปดสิบกว่าๆนะฮะแล้วก็งานดอกไม้ งานดอกไม้นี่ แล้วงานพันธุ์พืชเนี่ยเราก็ได้เตรียม รอบๆของศูนย์วิจัย ของเรานะฮะ ของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยซึ่งมีอยู่ในภาคเหนือทั้งแปดจังหวัดเนี่ยเราได้เตรียมดอกไม้เพื่อจะให้มันมาปลูกในวันนั้นน่ะเต็มพื้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่เนี่ยฮะให้อลังการนะแล้วก็ดูสดสดชื่นทั้งงานนะฮะ
อ๋อครับอ๋อครับ
โดยเฉพาะไม้เมืองหนาวนี่เราก็ได้ไปพักไว้ที่บนดอยอินทนนท์
อ๋อครับ
ส่วนหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะคริสต์มาสเนี่ยทำทำไว้ไม่ต่ำกว่า สองแสน นะฮะ
ดอกคริสต์มาสนะครับผอครับ
ฮะ แล้วดอกลิลลี่ผู้เข้ามาชมงานก็จะต้องเห็น ดอกไม้ที่สวยงามทั่วทั้งงานนี่เข้าใจว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านดอก
สิบล้านดอก
สิบล้านดอก
ครับ
โอ้ อลังการมากเลยครับผอครับ
งานอลังการครับ
แล้วต่างประเทศที่มาสามสิบประเทศนี่มาจากทางทวีปไหนเยอะครับ
คือประเทศเดิมเนี่ยยี่สิบสองประเทศนี่มาหมดนะฮะแล้วก็จะได้เพิ่มมาอีก ประมาณสัก เจ็ดแปด ประเทศนี่นะฮะ
พูดถึงไฮไลท์กันดีกว่าที่บอกว่าไฮไลท์ที่ที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่นะคะไฮไลท์มีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นจากปีก่อนยังไงบ้าง
อ๋ออย่าง บัคเวอร์เนี่ยบัคเวอร์นี่เป็นเรื่องของโรคแมลงเนี่ยเมื่อก่อนนี่เราจะเล็กนะฮะเดี๋ยวนี้เราขยายใหญ่ขึ้นเพื่อให้วงจรชีวิตของของแมลงเนี่ยครบวงจรเข้าใจว่าน่าจะพอๆกับที่เรามีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ มาละอีกอีกแห่งนะครับที่ท่านผอบอกว่าที่เป็นไฮไลท์
อ๋อ Eco Park เลยฮะ Eco Park ก็เป็นสนามเด็กเล่นอย่างมีชีวิต
ที่ อีโคพาร์คครับ
เนื่องจากว่าเราจะจำลองสัตว์ ต่างๆที่ที่ใกล้ๆกับบัคเวิร์เนี่ยฮะแล้วก็เด็กที่เขาไปเล่นก็จะรู้ว่า ต้นไม้เกิดได้อย่างไร
อืม
แล้วก็ ชีวิตของต้นไม้เนี่ยต้องกินอะไรเป็นอาหารผู้เข้ามาชมงานเนี่ย เนื่องจากมีความรู้แล้วก็ก็ยังสนุกสนานไปด้วย
ท่านผู้ชมครับหน้าที่แห่งนี้ครับท่านผอไมตรีจะได้บอกพวกเราครับว่าจะเป็นอะไรครับท่านท่านผอครับ
ครับบริเวณแห่งนี้นะเราเตรียมไว้เป็นพื้นที่ทำ Giant Royal View นะฮะซึ่งเป็น ภาพที่สามารถว่าไปนั่งแล้วนองมองวิววิวสูงได้นะฮะแบบ top view นะฮะทั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่นี่นะฮะ
คล้ายๆชิงช้าสวรรค์หรือเปล่าครับท่านผอครับ
คล้ายๆกันครับแต่
หรือลอนดอนไอนะครับที่อยู่ที่อังกฤษนะครับ
เออใช่ครับใช่ครับคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับแต่มีความสูงประมาณ
อ๋อครับ
สี่สิบ เมตรนะครับฮะ
สี่สิบเมตรครับโอ้เห็นเห็นทั่วพืชสวนโลกได้เลยนะครับถ้าเราก็ขึ้นเหมือน
ได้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 บริเวณทุกทุกมุมเลยครับ
อ๋อ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าหอคำหลวงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นพัฒนาให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ท่านผอบอกนี่มีอะไรบ้างคะที่นี่
ก็หอคำหลวงก็เป็นที่ทราบนะฮะเป็นที่ปฏิบัติของพระเจ้าแผ่นดินในภาคเหนือสมัยก่อน
ค่ะ
เราก็จะทำกรณีพระกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวเกือบทั้งหมดนะฮะ เป็นการโครงการอนุริที่ไหนก็ช่างเราก็จะมาทำจากชั้นล่างและชั้นบนนะฮะชั้นบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์ข้างล่างก็เหมือนกับ
ค่ะ
เป็นพระราชกรณียกิจอย่างมีชีวิตถ้าเข้าไปก็ จะทราบว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรและเป็นคนที่ รักประชาชนอย่างไร
ทราบมาว่ามีการขายบัตรล่วงหน้าด้วยเออใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับตอนนี้มีการขายบัตรล่วงหน้าแล้วนะครับตั้งแต่วันที่แปดสิงหามาจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับถือว่าเป็นการซื้อตั๋วล่วงหน้าได้ถ้าใครซื้อตั๋วล่วงหน้าก็จะได้ลดครึ่งราคานะ
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งราคาครับ
ครึ่งราคา
ครับ ที่ขายก็มีกรุงไทยนะ
ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยแล้ว
กรุงไทยครับ
อืม
และอีกที่นึง
กับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ใช่ไหมครับเห็นโฆษณาอยู่นะครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมว่าตอนนี้นะฮะ ท่านคงจะต้องเตรียมตามแผนว่าจะมาเที่ยวเชียงใหม่ในระยะช่วงฤดูหนาวเนี่ยอย่างไร
ค่ะ
ก็วางแผนกับตัวเองเลยนะครับว่าจะจองตั๋วล่วงหน้าวันที่เท่าไหร่ซึ่งถ้าจองตั๋วล่วงหน้าก็จะลดครึ่งราคานะครับแล้วก็เราชาวเชียงใหม่ทุกท่านก็คงจะเป็น เจ้าของบ้านที่ดีและต้อนรับแขกแล้วก็เตรียมที่หลับที่นอนให้พี่น้องเราจะมากันนะฮะ
ค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ เก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
นี้นะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผอ.ไมตรีนะคะที่ได้พาพวกเราเยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมของงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับผอครับขอบคุณผอครับ
ขอบคุณท่านนายกครับ
ค่ะ
ครับสมัคร
และในช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มาเชียงใหม่แล้วพลาดไม่ได้นั่นก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะไปกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะอยู่ในโซนของ
ซูอควาเรียมครับ
ซูอควาเรียมนะคะอยู่กับคุณนฤทัศน์แล้วก็ผู้ช่วยผู้บริการนะคะคุณนิพนธ์วิชัยรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ว่าเป็นอุโมงค์ใช่ไหมคะให้ให้น้องแต่อธิบาย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นอุโมงค์น้ำจืดนะคะ ซึ่งในเชียงใหม่ซูอควาเรียมของเราเนี่ยมีอุโมงค์ทางน้ำจืดน้ำทะเลเชื่อมต่อกันยาว หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรสำหรับในอุโมงค์น้ำจืดนี้ก็มีสายพันธุ์สัตว์น้ำที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจหลายชนิดเลยนี่ค่ะด้านบนมาพอดีนะคะ
เป็นราหูก็เป็นแล้ว
ใช่ค่ะ มีกระเบนราหูน้ำจืด ขนาดไซส์ที่เรามีก็คือสองเมตรสามสิบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีปลาบึกนะคะ มีกลุ่มของปลาเทพาด้วย เป็นกลุ่มปลาหนังที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าที่นี่นี่คือเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในโลกเลยตอนนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะความยาวเท่าไหร่นะคะ
ใช่ รวมถ้ารวมทางเลื่อนทั้งหมดเลยนะฮะประมาณประมาณร้อยสี่สิบเมตรนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะมีส่วนเว้าอยู่ตรงกลางเป็นเป็นเหมือนกับทำป่าชายเลนกับที่ที่แมงกะพรุน นะฮะแล้วก็เพราะผมไปเช็คทางทางทุกที่แล้วเราเป็นอุโมงค์ที่น้ำจืดกับน้ำเค็ม connecting กันแล้วมีทางเลื่อน ก็ถือว่ายาวที่สุดแล้วฮะตอนนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่นักท่องเที่ยวจะเดินออกก็จะผ่าน souvenir ที่นี่นะและ souvenir ที่เรา ก็พยายามเอาสัญลักษณ์ของอควาเรียมเช่นปลานีโม่ฉลามชาร์กี้อะไรมาเป็นไฮไลท์ให้เด็ก ความสนใจ
สวยครับคุณพัฒครับ
ครับผม
ผมไปอควาเรียมมาประมาณไม่ต่ำกว่าห้าประเทศแล้วครับ
ครับ
เห็นว่าเชียงใหม่ที่นี่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเสียดายครับที่คนไทยเรารู้จักที่นี่ไม่มากนะครับผมก็ไปออสเตรเลียก็ไปแล้วนะครับไปสิงคโปร์ก็ไปแล้วแต่ผมว่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือเชียงใหม่ซูอควาเรียมดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าอควาเรียมของเรานี้นะครับเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่เจ้าของเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอควาเรียมใหญ่ๆในประเทศไทยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นของคนต่างชาติทั้งหมด
อืมครับ
และอควาเรียมของเราอันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในโลกแล้วตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็สูงจากน้ำน้ำทะเลเนี่ยประมาณห้าร้อยสามสิบห้าเมตรซึ่งเป็นอควาเรียมแห่งเดียวในโลกที่ตั้งอยู่บนยอดดอยต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะเราอยากให้คนเชียงใหม่มีความภูมิใจว่าตอนนี้เราสามารถเอาฉลามมาอยู่บนดอยได้แล้ว แล้วมาออกลูกด้วยนะฮะมาออกลูกที่นี่เป็นร้อยตัวเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมเข้ามาชมได้ฮะลูกฉลามเราครับผม
ต้องฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ต้องแวะมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็สู่อควาเรียมด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนฤพัฒน์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับท่านครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
คุณไต่ด้วยค่
ครับครับครับขอบคุณ
ครับ
ะและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปอุ้มโคอาล่ากัน
ครับท่านครับ ตัวละ
มีโคราชครับ
แล้วเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่สวนสัตว์แล้วก็มาที่สวนแสดงของโคอาล่านี่คือสามารถอุ้มได้ทุกทุกท่านไหมคะ
ครับ สามารถอุ้มได้ครับ แต่ว่าต้องแจ้งความจำนงใช่ครับต้องแจ้งก่อน
อ่า ต้องบอกแจ้งเจ้าหน้าที่อ่า
ก็อยากเชิญชวนนะครับ มาดูความน่ารักของโคอาล่านะครับ นอกจากโคอาล่าเสร็จแล้วก็ยังมีหมีแพนด้าอีก
อืม
ซึ่งไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ มีที่จังหวัดเชียงใหม่เรานะครับ ขอเชิญชวนด้วยนะครับ
ค่ะ
อบจ.ขอบอกวันนี้ค่ะเรามีโครงการดีๆเพื่อสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชูยกย่องครูสอนดีซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มีคุณค่าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาองค์กรสาธารณประโยชน์อื่นๆที่จะสืบเสาะหาครูที่สอนดีในพื้นที่เพื่อมอบรางวัลและยกย่องค่ะซึ่งกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมดำเนินการค่ะ
สำหรับชื่อจริงๆคือโครงการสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชูยกย่องครูสอนดีหรือเราเรียกว่าโครงการครูสอนดีสสค เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในระดับประเทศการดำเนินการโครงการนี้จะมีจุดเด่น ในการคัดเลือกครูสอนดีมอบให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการในระดับจังหวัด แล้วก็มอบให้เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ดำเนินการในระดับท้องถิ่น เพราะนั้นในจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นหน่วยงานหลัก ที่จะดำเนินการคัดเลือกครูในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ครูในที่นี้หมายถึง ครูที่สอนอยู่ในระบบโรงเรียน นอกระบบโรงเรียน หรือครูการศึกษาตามอัธยาศัย อาจจะเป็นพ่อครูแม่ครูที่เป็นชาวบ้าน ที่ใช้เวลาในวันเสาร์วันอาทิตย์ สอนลูกหลานในเรื่องของศิลปะดนตรีอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นครูเหมือนกันทีนี้รางวัลนั้นก็คือครูสอนดีห้าร้อยห้าสิบแปดคนจะได้รางวัล เงินสดคนละ หนึ่งหมื่น บาท และจะได้รับการบันทึกเกียรติประวัติผลงานในหนังสือครูสอนดีระดับชาติ ซึ่งระดับชาติมี สองหมื่น คน เชียงใหม่มี ห้าร้อยห้าสิบแปด คน ใน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนของเชียงใหม่ก็จะคัดเลือก ให้ทุนครูสอนดี ทุนนี้จะได้คนละ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาท สิบเจ็ด คนนี้ก็จะได้ นำเงิน ห้าแสน บาทนี้ไปเผยแพร่คุณงามความดีของตนเอง ผลงานของตนเอง ต่อเพื่อนครูในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย เพราะภารกิจโดยตรงขององค์กรท้องถิ่นคือดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะจนถึงตาย อันนี้เป็นเป็นคุณภาพชีวิตที่องค์กรท้องถิ่นต้องดูแล แต่เด็กที่อยู่ในวัยเด็กวัยเยาวชนนี่เขาอยู่ในระบบการศึกษา พวกนี้เนี่ยถ้าเขาได้ครูที่เก่งๆสอนดีเด็กพวกนี้ก็จะมีคุณภาพ ก็นั่นหมายถึงเป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล
เข้าสู่ช่วงอู้จ๋ากันม่วนนะคะ ช่วงนี้เปิ้ลอยู่กับท่านนายกบุญเลิศบุญนุปกรณ์นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สจทั้งสี่ท่านนะคะ รวมถึงผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยนะคะ เราอยู่กันในศาลาดอกไม้
ดอกไม้ครับ
ใช่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ วันนี้เรามาใช้พื้นที่ที่นี่ที่นี่นะคะ เราเห็นถึงความร่มรื่น
ครับ
นะคะ แล้วก็มีน้องๆมีเด็กๆมาเรียกได้ว่ามาเรียนรู้แล้วก็มาท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
ท่านผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้ครับเปรียบเสมือนกับห้องสมุดที่มีชีวิตนะครับ
ใช่
ก็จะเห็นได้ครับว่ามีน้องๆเด็กๆน่ารักครับมาอยู่กับธรรมชาตินะครับสิ่งดังกล่าวครับทำให้คนที่มาเที่ยวได้มาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับส่งเสริมให้เด็กของพวกเรารักความเรียกว่ารักความสงบรักธรรมชาติรักต้นไม้มากขึ้นเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ และครั้งนี้นะคะเทปนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ หากมาเชียงใหม่แล้วก็คือต้องมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ แล้ววันนี้เรายังพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการเตรียมความพร้อมในเรื่องของงานราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ท่านนายกบุญเลิศมองถึงศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวยังไงคะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงของปลายปีนะครับเป็นช่วงที่อากาศของพวกเรากำลังดีนะครับอุณหภูมิประมาณสักสิบกว่าองศานะครับณเวลานั้นครับจะมีการเปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับของงานพืชสวนโลกของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับเมื่อเปิดพืชสวนโลกแล้วก็จะส่งผลมายังสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆเคียงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ณสวนสัตว์แห่งนี้ครับซูอควาเรียมที่เราไปดูนะครับการแสดงของ นกต่างๆนะครับและที่แสดงของหมีโคอาล่าที่เราพาท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับอยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมครับได้มาเยี่ยมมาชมสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับอยู่ได้กับสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนะครับก็เป็นอีกหลายๆแห่งครับที่เป็นของดีของจังหวัดเชียงใหม่ที่อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมมาชมครับ
ค่ะ วันนี้เรามีสจทั้งสี่ท่านของเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไป ร่วมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกับเราด้วย เราให้ทุกท่านได้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่ท่านดูแลรับผิดชอบอยู่ดีกว่านะคะ
ครับท่านณรงค์ก่อนเลยครับนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในเขตรับผิดชอบของพันตำรวจโทณรงค์บุญญาภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเขตหนึ่งนั้น รับผิดชอบห้าตำบลคือสันติเสื้อฟ้าห้ามหนองปลาข้างท่าศาลาและป่าตัน แต่สถานที่ท่องเที่ยวในเขตหนึ่งนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นสปาพื้นบ้านนะครับอาบนวดสปา แล้วก็มีรีสอร์ทแบบธรรมชาติริมน้ำปิงซึ่งเป็น อของ ชาวบ้านนะครับ
แล้วก็
ครับ
สจ
กับท่านสจคงเดชครับ
คงเดชค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พื้นที่ที่ผมรับผิดชอบสถานที่ท่องเที่ยว ที่ผมรับผิดชอบดูแลอยู่ก็มีวัดเกตครับ จะมีของโบราณรูปภาพเก่าๆ เอาไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็มี ไอ้ที่วัดเมืองศาสตร์หลวงศาสตร์น้อยครับทำโคมนะครับทำโคมซึ่งเป็นหรือว่าตุงเป็น ฝีมือของคนพื้นบ้านนะครับ ซึ่งทำตามประเพณี ลอยกระทงนะครับ
ท่านสจวิทยาลักษณ์ค่ะ
ค่ะดิฉันวิทยารักษ์สามใจนะคะสจของอำเภอหางดงเขตหนึ่งนะคะในเมื่อท่านมาเที่ยวที่สวนที่สวนโลกแล้วก็แวะเที่ยวในซาฟารีนะคะจากเสร็จจากไนท์ซาฟารีก็แวะศูนย์หัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายของเรามีสินค้าโอท็อปมากมายให้ท่านเลือกอย่าลืมแวะชมนะคะ
ค่ะอ่าและสจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ในเขตที่ดูแลอยู่นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ดอยสุเทพ ดอยปุย เรามี วัฒนธรรม มาเนิ่นนาน ก็อยากให้เชิญชวนทุกท่านมามาเยี่ยมชม แล้วก็มาดูความสวยงามของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเท่าที่ฟังท่านสจทั้งสี่ท่านพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่เราจะเห็นทั้งวัฒนธรรมหัตถกรรมสินค้าอะไรหลากหลายเลยนะคะเรียกได้ว่าครบครันจริงๆใช่ค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะท่านนายกคะนอกจากแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วตอนนี้ที่กำลังสร้างไม่ว่าจะเป็นศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะแล้วก็เรื่องของพืชสวนโลกที่กำลังเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวท่านนายกมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครบเครื่องจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับณเวลาสิ้นปีครับประมาณเดือนพฤศจิกายนครับเราจะมีงานใหญ่ๆในจังหวัดเชียงใหม่ของเราถึงสองงานนะครับก็คืองานเปิดศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับที่บริเวณ
ค่ะ
ถนนสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะครับพร้อมกับงานพืชสวนโลกที่เปิดในเวลาใกล้ๆเคียงกันนะครับณวันนั้นท่านครับจะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่กับพวกเราเยอะมากนะครับคงจะเป็นหลายล้านคนนะครับก็ถือโอกาสนี้ครับได้เรียนไปยังนักท่องเที่ยวพี่น้องที่ยังไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ว่าเวลานั้นนะครับน่าเที่ยวที่สุดอากาศกำลังดีนะครับแล้วก็ห้องพักโรงแรมของพวกเราก็มีร่วม
ค่ะ ใช่
สามสี่ หมื่นห้อง
อืม
นะครับก็คิดว่าคนเชียงใหม่เองครับก็พร้อมครับที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่จังหวัดของเรานะครับ ก็เป็นอีกเวลาหนึ่งครับถ้าหากว่าท่านคิดอะไรไม่ออกท่านต้องมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับท่านครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมีสวนเฉลิมพระเกียรติด้วยใช่ไหมคะที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ประชุมนานาชาติเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับสวนพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติ
นะคะ
แปดสิบ พรรษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับช่วงสิ้นปีแล้วก็จะมีการแสดงนิทรรศการของดอกทิวลิปเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่าสิ้นปีนี้นี่คือคุณผู้ชมนี่ต้องเตรียมแพ็คกระเป๋ามาที่จังหวัดเชียงใหม่เลยดีกว่า
ครับ หยิบเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าจะหนาวด้วย ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ก็ยังยังกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพายุที่จะเข้ามาในในจังหวัดเชียงใหม่อีกหลายลูกนะครับ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับก็จะเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเจ้าเจ้าหน้าที่ของเราประมาณสองร้อยท่านเครื่องจักรเครื่องมือของเราประมาณร้อยกว่าตัวครับก็พร้อมครับที่จะเข้าไปดูแลถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าหากว่าท่านเองเกิดเหตุอะไรที่ต้องการให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วท่านใช้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
ห้า สามนะครับแปด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับเรามีเจ้าหน้าที่รอรับสายของท่านอยู่ตลอดเวลาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนเราก็ไม่ลืมด้วย
ครับ ใช่ครับท่านผู้ชมครับ
นะคะค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกบุญเลิศ บุรณุปกรณ์นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สจทั้งสี่ท่านนะคะ รวมถึงผู้ช่วยผู้อำนวยการคุณนิพนธ์วิชัยรัตน์ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ และในช่วงหน้านะคะ เรามีของกินอร่อยๆนะคะ ของชาวเหนือมาฝากในช่วงของกินบ้านเฮาค่ะ
ของกินบ้านเฮาวันนี้เปิ้ลมีขนมพื้นบ้านแสนอร่อยและเชื่อว่าต้องอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนแน่ๆค่ะนั่นก็คือขนมวงหรือขนมวงเป็นอาหารพื้นบ้านล้านนาซึ่งในอดีตเนี่ยเมื่อกล่าวถึงขนมชนิดนี้ทุกคนก็จะรู้จักดีและก็เป็นที่นิยมของชาวล้านนาค่ะขนมวงหรือขนมที่ทำด้วยแป้งเป็นรูปวงกลมแบบเดียวกับขนมโดนัทมีน้ำอ้อยหยอดไปโดยรอบตามกึ่งกลางด้านบนปัจจุบันไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดในเมืองค่ะแต่ก็มักจะพบในตลาดแถวชานเมืองวิธีการทำก็ง่ายๆค่ะเพียงแค่คลุกแป้งกับกล้วยบดให้เข้ากันเติมน้ำอุ่นลงตามไปด้วยหัวกะทิลงไปนวดหมักทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีปั้นแป้งให้เป็นรูปวงแหวนขนาดเล็ก แล้วก็นำขนมวงที่ปั้นไว้ลงไปทอดจนเหลืองทั้งสองด้านละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำเล็กน้อยแล้วนำไปตั้งไฟค่ะเคี่ยวจนน้ำตาลเหนียวแล้วจึงนำขนมวงที่พักไว้มาลงจุ่มเพียงด้านเดียวเมื่อน้ำตาลแห้งก็สามารถรับประทานได้แล้วขนมวงนี้นะคะให้คาร์โบไฮเดรตสูงนิยมรับประทานเป็นอาหารว่างค่ะ
วันนี้รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจเชียงใหม่เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เรื่องราวและแหล่งท่องเที่ยวที่พาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้ เชื่อว่าต้องเป็นการตัดสินใจที่จะทำให้คุณผู้ชมวางแผนมาท่องเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจเชียงใหม่หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามชมรายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจเชียงใหม่โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะคะ ทุกวันพุธสัปดาห์ที่สี่ของเดือน เวลา สี่โมงถึง สี่โมงครึ่งทางสทสิบเอ็ด เชียงใหม่ค่ะ วันนี้เปิ้ลและทีมงานรายการลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ